สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแท็กซี่ไปต่อไม่ไหวถูกเปลี่ยนเป็นแปลงผักรถแท็กซี่เกือบ400คันที่จอดอยู่ภายในซอยบางแวก 6 เขตภาษีเจริญกรุงเทพมหานครบางส่วนเก่าแล้วเครื่องยนต์เสื่อมสนิมขึ้นยางแบนเคลื่อนย้ายไม่ได้ก็ต้องจอดปล่อยทิ้งไว้จึงได้เปลี่ยนรถแท็กซี่เป็นแปลงผักและเอายางรถยนต์ที่หมดสภาพมาเปลี่ยนเป็นบ่อกบที่ปรึกษาสหกรณ์บวรแท็กซี่และราชพฤกษ์แท็กซี่เล่าว่าในช่วงปีแรกที่นำรถมาจอดไว้ได้ให้พนักงานช่วยกันดูแลรถทุกคันให้ใช้งานได้แต่จากสถานการณ์โควิดกลับยืดเยื้อเข้าปีที่2ไร้กำลังจะดูแลต่อจึงต้องปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ตอนนี้เลยชักชวนพนักงานมาปลูกผักหวังที่จะนำผักเหล่านี้มาลวกจิ้มกับพริกกินเพราะทุกวันนี้กินไข่กันแทบจะขันได้อยู่แล้วทั้งนี้สิ่งที่ต้องการในขณะนี้คืออยากให้รัฐบาลเข้ามาช่วยเหลือระยะเร่งด่วนตั้งกองทุนแท็กซี่ให้เลยและก็ลดราคาแก๊ส LPG และ NGV เพื่อช่วยลดต้นทุนรวมไปถึงขอให้ไฟแนนซ์ช่วยเหลืองดค่าเบี้ยปรับหรือขอให้ปรับเท่ากับเบี้ยรถบ้านเพราะไปไม่ไหวแล้วขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณค่ะ